ด้านซ้ายจะเชื่อมต่อไปทางแครายถนนหมายเลข302เด้อทุกท่านนะฮะที่เห็นเกี่ยวไปวกมาจะเป็นทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์นะฮะ M81 เนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปตลิ่งชันพระประแดง โอ้ยิ่งใหญ่อีกแล้วยิ่งใหญ่อีกแล้วป๊าโธ่ เป็นภาพที่บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งภาพอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมนะต่อไปจะไปกาญจนบุรีมาขึ้นทางด่วนจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ จากมุมนี้เป็นถนนคอนกรีตทุกท่านบาโบเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปตรงแยกที่จะเป็นแยก อีกแยกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะที่ จะเป็นถนนที่เลี้ยวไปทาง จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ มองไปไกลๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะจาก ถนนบ้านนอกต่างจังหวัดของประเทศไทยนะครับเข้ามาในเขตปริมณฑลนะฮะเขตจังหวัดที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครอีกจังหวัดหนึ่งปทุมธานี ถนนเส้นนี้ก่อนหน้าที่บาวโบเคยมาหลายสิบปีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ด้านขวาน่าจะเป็นถนนเส้นเก่าเส้นเดิมนะฮะตอนนี้เพิ่นมีการขยายถนนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อรองรับ เศรษฐกิจที่จะเจริญเติบโตของประเทศไทย โอ้โหนี่แหละประเทศไทยเพิ่นมีการวางแผนนะฮะ มีการพัฒนาไปนะครับแบบบ่หยุดยั้ง เป็นถนนที่บอกเลยว่าแข็งแรงและคงทนนะฮะท่านผู้ชมเป็นถนนคอนกรีตนะฮะตรงนี้เป็นทางยกระดับอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ ตรงด้านหน้าไปจะมองเห็นต้นไม้ที่อยู่เกาะกลาง เดี๋ยวไปด้านหน้าจะเห็นธงหน้าด้านซ้ายมือ โอ้โหนะฮะความอุดมสมบูรณ์นะฮะบอกกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินที่บอกกันเลยว่าพื้นแผ่นดินสุวรรณภูมินะฮะเป็นแผ่นดินทองคำนะฮะ ในน้ำมีปลาในนามีเขานะฮะ เป็นอีกหนึ่งประเทศที่หลายๆ ผู้คนที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกต่างค้นหาและอยากมาสัมผัสเนี่ยฮะในความมีเสน่ห์ของประเทศไทย เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมอาหารการกินเนาะพี่น้องเนาะขนบธรรมเนียมภาษานะฮะและกกิริยานะคนไทยนำใจดีเนาะพี่น้องเนาะสถานที่เนี่ยที่เจริญหูเจริญตาเนี่ยวัดวาอารามนะฮะแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวบาวโบจะออกไปทางถนนเส้นเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะนี่คือถนนที่เป็นเส้นเดิมเส้นเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลายๆท่านย้อนไปหลายสิบปีอาจจะรู้ว่าถนนเส้นนี้เป็นแบบใดนะฮะส่วนตัวบาวโบเองแล้วก็เป็นคนต่างประเทศเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองนะฮะมาเห็นแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ตัวเองได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะส่วนเรื่องเล่าและข้อมูลนะฮะก็ฝากคนไทยบอกสอนเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อการเรียนรู้นะฮะบันทึกการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นคลิปวิดีโอที่จะมาบอกสอนข้อมูลนะฮะบางท่านก็ถือว่า บอกว่าโอเอเนี่ยว่าบาโบเองต้องหาข้อมูลนะฮะเอามาเว้านะฮะบ่ฮู้บ่เป็นอย่าเว้าย้ำนะฮะว่าอย่าเว้าเพิ่นว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะเรียนรู้รับชมนะฮะ เป็นอคติเตือนใจกันแล้วกันโอ้โหเหมือนฝนจะตกเลยเนี่ย บรรยากาศฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้วทุกท่าน ถนนหมายเลข9นะฮะบางบัวทองนนทบุรีนะฮะตรงไป บอกกันเลยว่าถนนเส้นนี้เป็นอีกถนนที่ เป็นถนนที่มีรถบรรทุกแล่นหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นการขนส่งสินค้านะฮะ โอ้โห ประเทศไทยนี่มีหลายเส้นทางอีหลีนะฮะนอกจากเส้นทางนี้ที่ เชื่อมต่อออกไปต่างจังหวัดของประเทศไทยหลายแล้วก็ยังมีอีกหลายเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะออกไปทางปราจีนก็มีอีกหนึ่งเส้นทางนะฮะ โอ้โห จากจุดนี้นะฮะบ่าวเองก็ภูมิใจนำเสนออีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะแยกนี้ถือว่าเป็นแยกใหญ่นะพี่น้องนะ จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปสุพรรณบุรีนะฮะบนถนนหมายเลข340เนาะพี่น้องเนาะไปปทุมธานีถนนหมายเลข345ตรงไปบางบัวทองนะฮะถนนหมายเลข9กาญจนะฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ฝนตกเหลือมาแล้วฝนมืดครึ้มมาแล้ว เดี๋ยวบาโบเองจะบันทึกภาพบรรยากาศนะฮะขึ้นสะพานนี้ลงไปพี่น้องเอ๋ยจะได้เห็นถนน14เลนนะฮะบ่เสือก็ลองนับน้ำบาโบนะฮะบาโบเคยมาถ่ายคลิปจุดนี้นะน่าจะเป็นรอบที่3สำหรับรอบนี้แล้วนะฮะ ฝนเริ่มตกฝนเริ่มตก กิโลเมตรที่48ของถนนหมายเลข9กาญจนาฝั่งตะเวนตก จุดนี้ท่านผู้ชมจะเห็นมอพี่น้องเอ้ยตอนลงไปนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จากจุดนี้ไปจะเป็นถนนนับเบิง14เลนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยนะบ่เสือก็ลองเบิงบ่เสือก็ลองเบิง โอ้ จะมุ่งหน้าไปบางใหญ่นะฮะเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ หรือว่าเซ็นทรัลบางใหญ่ เชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะมีความหลังเนาะพี่น้องเนาะย้อนไปหลายสิบปี บางท่านอาจจะเคยมาอยู่จุดนี้นะครับผ่านจุดนี้หรือว่ามาเฮ็ดงานแถวนี้พักอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ จากจุดนี้นะถนน14เลนนะฮะรวมทั้งหมด2ฝากฝั่งตรงกลางกับแมน โอ้จะบ่าย3 โมงแล้วตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะบางใหญ่ แล้วก็จะเห็นเส้นทางรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว ไอ้ท่องเคยมาบ่เนี่ยเคยอยู่แหละท่องนี่เคยอยู่ตรงนี้นะ ย้อนไปหลายสิบปีก่อนในท่องละว่าจุดนี้จะเป็นป่า โอ้โหนี่คือความเจริญของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือเขตพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ จักว่าบอกผิดหรือบอกถูกนะฮะจะมี FC มาด่าบาโบอีกแล้วนี่บ่ฮู้เดียวว่าซั่นนะฮะโอ้โห
ตกใจ
อาจารย์ทองเพิ่นตกใจ จากเส้นทางทุ่งไร่และทุ่งนา ภูเขาและป่าไม้ เส้นทางผ่านป่าผ่านดงนี่ฮะ ตอนนี้คงจะได้เห็นเส้นทางเมืองใหญ่ ด้านซ้ายจะเป็นอาคารจอดแล้วจอดนะฮะเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องในเบื้องได้เห็นนั่นแหละทุกท่านเอ่ยนะฮะตามภาษาของหนุ่มลาวบาวโบนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่า จะมุ่งหน้าไปพุ่นละเชื่อมต่อกับ ถนนนะฮะที่จะไปบางขุนเทียนเพราะว่าบาวโบเองจะไปสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่านเอาไว้ โอ้โห อีกหนึ่งความยิ่งใหญ่อีกหนึ่งความตระการตาของประเทศไทย ด้านหน้านี้จะเป็นเซ็นทรัลนะฮะเซ็นทรัลที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเซ็นทรัลนนทบุรีนะฮะเซ็นทรัลเวสเกต บ่าวท่องจุดนี้จะเคยอยู่เป็นบ่
อืม
ปทุมธานีหรือนนทบุรีไอ้
เคยอยู่
นนทบุรีหรือปทุมธานี
ฮะ
พื้นที่ที่ขึ้นกับจังหวัดปทุมธานีหรือว่านนทบุรีไอ้
จักแล้ว บ่ฮู้
<laughs> พอต้องไปนี่
<laughs>
<laughs> อยู่ซื่อๆหน่อยเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็ควรจะมาบางใหญ่บางใหญ่เนาะ
อืม
โอ้โหนะฮะผ่านมาเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยจากก้อนหน้าที่ไปถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะทางด่วนนะฮะมอเตอร์เวย์ M6 นะฮะ ลอยฟ้าตรงลำตะคอง เอ้ยมาจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะไปแค่ไล่ซิดทางด้านซ้ายไปกาญจนบุรีนะฮะบนมอเตอร์เวย์ M81 บ่าวทองเอ๋ย โอ้โห นี่แหละคือความตระการตาของประเทศไทย นี่คือความยิ่งใหญ่อีกหนึ่งจุดนะฮะที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยละสัมผัสนะฮะขวามือของบาโบจะเป็นตลาดนะท่านผู้ชมนะตลาดบางใหญ่ อีกบ่โดนบ่ไกลเห็นใหญ่ๆอลังการคือเซ็นทรัลเนี่ยเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ว้าว มุมนี้ สุดยอดอีหลีนะสุดยอดประเทศไทย ด้านซ้ายจะเชื่อมต่อไปทางแครายถนนหมายเลข302เด้อทุกท่านนะฮะที่เห็นเกี่ยวไปวกมาจะเป็นทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์นะฮะ M81 เนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปตลิ่งชันพระประแดง โอ้ยิ่งใหญ่อีกแล้วยิ่งใหญ่อีกแล้วป๊าด เป็นภาพที่บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งภาพอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมนะต่อไปจะไปกาญจนบุรีมาขึ้นทางด่วนจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ไปแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย เส้นทางรถไฟสายมรณะอยู่ที่กาญจนบุรี โอ้ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนเมืองไทย อ่อนซ่อนเมืองที่มีแต่ความศิวิไล อ่อนซ่อนเมืองที่มีแต่น้ำใจนะท่านผู้ชมครับ โห รถขึ้นหลายแท้รถลอยฟ้า เส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปทาง ถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้าไปทางนครปฐมราชบุรี ด้านล่างจะเป็นถนนเพชรเกษมนะฮะด้านบนจะเป็นเส้นทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะสถานีหลักสองนะฮะเดอะมอลล์บางแค ปาโบเองก็จะมุ่งหน้าไปช่างนะฮะ บางขุนเทียนนะฮะด่านเก็บเงินเพื่อไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปลงที่สมุทรปราการ จากจุดนี้เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีทุกท่านนะฮะด้านซ้ายสุดจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปอย่างบางบอนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นเส้นทางที่ขึ้นไปทางยกระดับเชื่อมต่อไปอย่างถนนพระราม2นะฮะมุ่งหน้าไปอย่างสมุทรสาครนะฮะสมุทรสงคราม เชื่อมต่อออกไป เชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมหมายเลข4อีกทีนะฮะตรง บางมะนาวบอกพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนะฮะถนนเชื่อมต่อดีมากจนฮอดต่างจังหวัดพุ่นแล้วที่บาโบเชื่อมต่อเดินทางมา จากเส้นทางที่บาวโบเกินไปก่อนหนาเนาะพี่น้องเอ๋ย มาหอดจุดนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะบนด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนะครับ สูงๆด้านหน้าจะเป็นเส้นทางที่มาจากนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 พี่น้องเอ๋ยเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะที่โค้งๆโค้งๆไปเนาะทุกท่านเนาะ นี่คือ ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนะฮะ มาถึงแล้วทุกท่านเอ๋ยนะฮะภาพบรรยากาศที่บาวโบเอามาฝากเอามาตอนนะฮะท่านใดที่มักและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันละกัน สวัสดีครับ